เอาแล้ว เหตุการณ์เดือดอีกระลอก พี่สาวคนสนิทแฉหมอลำสาว ค่าหัวครึ่งแสน สร้างความฮือฮา เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เพจของอดีตพี่สาวคนสนิทของหมอลำสาว โพสต์ข้อความที่สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ ระบุว่า ฮะ อะไรนะ มีค่า จับตาเฝ้าเลเด้กลับบ้าน ครึ่งแสน ด้วยเหรอ วายตายแย้ว แบบนี้เขาเรียกให้ค่านะ สาว โพสต์นี้กลายเป็นจุดสนใจทันที ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคึกคัก พร้อมตั้งข้อสังเกตว่า หมอลำสาวมีความแค้นฝังใจต่อแม่เลดี้ ชาวเน็ตหลายคนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ไม่พลาดที่จะวิพากษ์และแซว ไม่ได้กินนางหรอก นางไม่กลับบ้าน นางก็ไม่ได้ซีเรียสสองสัญชาติ อีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี กลับมาก็ไม่สาย บางความเห็นแฝงอารมณ์ขัน แปลกดีนะ ยุ่งเรื่องคนอื่นจนกลับบ้านไม่ได้ ญาติโกโห ติกา ตุย ก็ไม่ได้กลับ ถ้าเป็นเรื่องที่ตัวเองสร้างขึ้น แบบอดีตผู้นำประเทศ ก็ว่าไปอย่างตลกดี และยังมีการสังเกตว่าหมอลำสาวทำตัวเหมือนไม่แคร์ แต่ความแค้นฝังใจยังคงอยู่ เนี่ยชอบทำเป็นแบบไม่แคร์ แต่แค้นฝังหุ่นไม่เลิก เท่าบง ล่าสุด แม่เลดี้ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับข่าวค่าหัว ห้าหมื่น บาท ของหมอลำสาวลงโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่า ได้ยินว่าอีเลดี้กลับไทยมีค่าหัว ห้าหมื่น บาท ติกูคือสิ่งสำคัญ แท้ละมาลี แล้วบอกไม่สนใจ ไม่ให้ค่า โพสต์นี้เป็นจุดที่สร้างความสนใจและกระแสต่อเนื่องในโลกออนไลน์ เพราะแฟนคลับหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคึกคัก มีทั้งความขำขัน การแซว และการตีความเจตนาของแม่เลดี้ บางความเห็นสังเกตว่าการโพสต์ของแม่เลดี้เป็นการสะท้อนความขำขัน หรือประชดประชันของตัวเธอเอง ความหมายของนางมักตรงกันข้ามทุกเรื่องเสมอ ไหนบอกไม่ให้ค่า แต่ตอนนี้เลดี้มีค่าขึ้นมาทันที ตั้ง ห้าหมื่น บาทก็เยอะอยู่นะ นางมาลีซื้อผักที่ตลาดกำละห้าบาทสิบบาท นางยังต่อแม่ค้าเลย นอกจากนี้บางคอมเมนต์ยังแซวในเชิงวิจารณ์หรือประชดประชันเรื่องความแค้นของหมอลำสาว ให้ค่ามากคงจำแค้น ผออเจนจุก อกซีมิ มาลี สงสัยงบเริ่มละลาย เลยได้แค่ ห้าหมื่น บาท แค่ ห้าหมื่น บาท ฮ่าฮ่า คือบ่ให้จักสิบล้านแน่ โพสต์นี้สะท้อนถึง การสื่อสารแบบประชดหรือขำขันของแม่เลดี้ และทำให้แฟนคลับมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างหลากหลาย ทั้งวิจารณ์ ตลก หรือแชร์เพื่อเป็นกระแสในโซเชียล เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่า เรื่องส่วนตัวของหมอลำสาวกลายเป็นกระแส เพราะอดีตพี่สาวคนสนิทนำมาโพสต์ แฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคึกคัก คอมเมนต์หลายข้อความสะท้อนมุมมองขำขัน วิจารณ์หรือความสนใจในความเคลื่อนไหวของคนดัง แม้หมอลำสาวไม่ได้โพสต์เอง แต่ความอาฆาตฝังใจต่อแม่เลดี้สะท้อนออกมาในข่าวที่อดีตพี่สาวคนสนิทโพสต์ เหตุการณ์นี้แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่สะท้อนความอาฆาตและความแค้นฝังใจของหมอลำสาวต่อแม่เลดี้ เนื่องจากอยู่ต่างประเทศทำอะไรไม่ได้ ความแค้นสะสมและปรากฏในรูปแบบข่าวที่อดีตพี่สาวคนสนิทโพสต์ แฟนคลับและชาวเน็ตเห็นเรื่องราวและแสดงความคิดเห็น ซึ่งบางครั้งอาจสะท้อนมุมมองขำขัน วิจารณ์หรือความสนใจในความเคลื่อนไหวของคนดัง เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่า แม้เรื่องส่วนตัวของคนดังไม่ได้ถูกเผยแพร่โดยตรงจากตัวเขาเอง ก็สามารถกลายเป็น กระแสสังคมออนไลน์ ผ่านโพสต์ของคนใกล้ชิด แฟนคลับควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารนี้อย่างต่อเนื่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่ออัปเดตความเคลื่อนไหวของเรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิดครับ